ขอบคุณนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี Tokyo Music นะครับผมบัตรทุกใบหัวใจทุกดวง ห่างหายกันไป สี่ห้า เดือนกลับมาเกือบ สี่พัน ใบดีใจมาก ได้เท่าไหร่ก็เอาพี่น้องได้เท่าไหร่ก็ดีใจนะครับผมเพราะว่าคือ พอใจของโตเกียวแล้วก็คอนเซ็ปต์โตเกียวคือกลุ่มปิดจริงๆนะครับผมโตเกียวมิวสิกเกิดจากกลุ่มปิดละครเวทีจริงๆนะครับผมวันนี้ขอบคุณนะครับผม เอฟ ซี เพื่อนฟินแลนด์ขอบคุณแม่หน่องขอนแก่นนะครับขอบคุณ บ้าน support เพื่อนฟินแลนด์นะครับผมแล้วก็ขอบคุณ บ้านฮัก พี ไอ บี ฟินแลนด์พยวฟินแลนด์นะครับ ขอบคุณด้อม บี หนึ่ง ด้วยนะคะแล้วก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่แบบว่าติดตามแฟนคลับศิลปินโตเกียวมิวสิกน้องๆลูกๆนะครับผมแล้วก็ขอบคุณ เอฟ ซี เพื่อนฟินแลนด์โดยตรงเลยนะครับผมเจอกัน อี พี เก้าสิบสองนะครับ
สวัสดีค่ะ เอฟ ซี โตเกียวมิวสิกคิดถึงมากๆกลับมารอบนี้หวังว่าจะสนุกกันนะคะขอบคุณมาลัยน้ำใจที่มีให้บิ๊กมาเสมอเลยนะคะโดยพี่เฟิร์นนะคะพี่เฟิร์นกทมกลับมาแล้วละครเราค่ะขอบคุณแม่วราบ้านคุณชินจังนะคะแล้วก็ขอบคุณแม่รัฐนะคะจากเยอรมันด้วยขอบคุณมากๆค่ะ support เราต่อไปนะคะแม่ๆค่ะ
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณสำหรับ เอฟ ซี Tokyo Music ครับ ขอบคุณมาลัยจากบ้านฮักดอมวิเชียนนะครับ พี่สาวจากทางเกาหลีพี่หยกเกาหลี เดี๋ยวไปขอบคุณรายบุคคลที่เพจวิเชียนนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ ทุกคนครับ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณบ้านกล้วยเปรมนะคะ ขอบคุณพี่ฟางด้วยนะคะ ขอบคุณ ขอบคุณแม่หน่องด้วยก็แล้วกัน ขอบคุณที่ support นะคะ เรื่องนี้ อี พี นี้เป็น อี พี แรกของหนูละครเรื่องแรกของหนูยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะขอบคุณ
สวัสดีค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับ อี พี เก้าสิบเอ็ด นะคะ อี พี นี้รับบทเป็นดาวก็หวังว่าทุกคนจะชื่นชอบนะคะ ห่างหายกันไปนานมากสำหรับกลุ่มปิด วันนี้ขอบคุณบัตรทุกใบหัวใจทุกดวงขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี ขอบคุณบอสบีขอบคุณพี่ๆทีมงานทุกๆคนเลยนะคะ วันนี้ขอบคุณมาลัยจากแม่มนแม่ฮักน้องซีแกรมนะคะ ขอบคุณมาลัยจากพี่ใหม่เจ้าของแบรนด์สมุนไพรไทยบ้านนะคะ แล้วก็ขอบคุณมาลัยจากแม่ผอทวีสินขอบคุณมาลัยจากพี่ดาว ขอบคุณมาลัยจากด้อมฮักอิดาตาบะแล้วก็ขอบคุณมาลัยจากแม่ฮักบีพีแม่ออกน้ำแล้วก็ขอบคุณซองแดงจากแม่หน่องด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะเจอกัน อี พี หน้านะคะ
นี่ล่ะ
สวัสดีครับผมก้องวายุโตเกียวมิวสิกนะครับผมจบลงไปแล้วนะครับผมสำหรับ อี พี ที่ เก้าสิบเอ็ด นี้นะครับผมยังไงก็ขอบพระคุณบอสบิ๊กด้วยนะครับผมที่เป็นคนนำพาก้องวายุมาสู่ความปังความปรุงนะครับผมยังไงก็ขอบคุณมากๆนะครับ แล้วก็ขอบพระคุณนะครับผมนี่ครับพี่สาวมาเซอร์ไพรส์นะครับผมขอบคุณสวยงามนะครับ แล้วก็ถัดไปเลยครับผมขอบพระคุณมาลัยจากด้อมกำลังใจก้องวายุนะครับผมที่อยู่บอถิ่มบอป๋านะครับผมที่อยู่ให้กำลังใจก้องมาโดยตลอดนะครับผมยังไงก็ support กันนะเด้อทางหวดรถยังว่าในเบิดเด้อ ลูกก็ลูกเต้าก็ยังเด้าด่ากันอยู่ยังไรอยู่ครับแต่ก็ขอบพระคุณนะครับผม บ้านคู่คุยยืนยันก้องวายุนะครับผมขอบพระคุณมากนะครับผมที่ support โดยตลอดมานะครับผมยังไงก็ วันดีแล้วครับผมราตรีสวัสดิ์ขอบคุณครับ
สวัสดีครับน้องโอโตเกียวมิวสิกนะครับผมวันนี้ก็เสร็จงานเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้เราอยู่ที่กลุ่มปิด อี พี ที่ เก้าสิบเอ็ด นะครับผมบรรยากาศเดิมๆกลับมาแล้วนะครับวันนี้ก็ขอบคุณมาลัยนะครับจากแม่ฮักน้องลีโอนะครับทางบ้านเฟซแล้วก็บ้านไลน์แล้วก็ทางที่ส่งมาในเพจเยอะๆนะครับขอบคุณแม่น้องคอนเทนต์นะครับขอบคุณแม่ๆที่มาให้กำลังใจด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณแม่กิ๊กด้วยนะครับมีของขวัญให้นะครับเป็นเดี๋ยวไปเปิดดูที่ช่องน้องลีโอแบบเต็มๆนะครับแล้วก็มีมาลัยมากมายเลยนะครับจากแม่ๆนะครับแม่ๆก็มาให้กำลังใจทางด้านหน้าเวทีเยอะๆเลยนะครับผมวันนี้ขอบคุณครับไปดูขอบคุณเต็มๆช่องน้องลีโอนะครับผม
วันนี้นะครับต้อง น้องน้ำอุ่นโตเกียวมิวสิกเด้อครับพี่น้องเมื่อนี้ขอบคุณนะครับผมกำลังใจนะครับขอบคุณทุกๆอ่าความเมตตานะครับความรักความเมตตาที่พ่อแม่พี่น้องค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกมอบให้นะครับผมขอบคุณบัตรทุกใบหัวใจทุกดวงครับเมื่อนี้ขอบพระคุณมาลัยนะครับผมจากแม่ฮักขอนแก่นนะครับ สามพวงนะครับผมและก็ขอบคุณนะครับมาลัยจากบ้านฮักน้องน้ำอูนขอบคุณช่อดอกไม้สวยๆนะครับผมจากพี่นั่งและกับพี่ลินเดอร์นะครับผมแล้วก็ขอบคุณอ่าแม่นองนะครับขอบคุณแม่เกดขอบคุณอ่าแม่บุญธรรมแม่บุญธรรมนะครับผมขอบคุณกำลังใจด้านหน้าเวทีจากแม่แม่พี่พี่ที่มาให้กำลังใจด้านหน้าเวทีเมื่อนี้นำนะครับผมและก็ฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับผมซอยหนึ่งซอยสู้นะครับค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกนะครับฝากไว้ในวงความใจเก่านะครับอย่าไปอย่าติดลูกดันค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกเด้อครับผมอยู่น้ำกันไปโดนๆเด้อขอบคุณหลายๆครับ
สวัสดีครับสกายโตเกียวมิวสิกครับผมมาเนกาจบไปแล้วนะครับผมสำหรับ อี พี ที่ เก้าสิบเอ็ด นะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณกำลังใจ support จากด้อมลิงน้อยทุกๆท่านด้วยนะครับผมขอบคุณช่อดอกไม้สวยๆจากนิมนต์ด้วยแล้วก็ขอบคุณอีกสองท่านที่ support มาช่วงท้ายอาจจะทำไม่ทันนะครับต้องขออภัยด้วยแต่ว่าจะลงรายชื่อไปให้นะครับก็ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขอขอบคุณบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับที่ให้โอกาสที่ให้สกายมายืนอยู่ตรงนี้นะครับถ้าไม่มีบอสบิ๊กก็ไม่มีวันนี้นะครับผมก็ โอกาสนี้ก็ขออวยพรให้แม่ เอฟ ซี ทุกท่านให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับผมร่ำรวยเงินทองนะครับคิดปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นอันดับแรกคือสุขภาพเลยนะครับไว้พบเจอกันใหม่ใน อี พี ที่ เก้าสิบสอง นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ อี พี ที่ เก้าสิบสอง ก็จบลงไปแล้วนะคะ สนุกปะคะพี่น้องคะ เก้าเก้าสิบเท่าไหร่ก่อน อ๋อโอ้หลาย อี พี หรอค่ะจะจำอะไรแล้วค่ะเนาะขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกทุกคนนะคะเด้อที่มาให้กำลังใจในมือนี้ทุกบัตรทุกตั๋วนะคะ ขอบคุณบอสบิ๊กที่ให้โอกาสนะคะ ขอขอบคุณพี่ๆทีมงานเบื้องหลังนักดนตรีนะคะ ขอบคุณเอ่อซองแดงจากแม่น้องคนสวยด้วยนะคะ แล้วก็น้ำผึ้งเดือนห้าจากแม่กิกด้วยนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณช่อดอกไม้จากพี่เอิงสุดหล่อนะคะ แล้วก็ มาลัยจากบ้านฮักน้องเอมี่นะคะ แล้วก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจในคอมเมนต์ด้วยค่ะเด้อพอกันมือหนาค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ก็ห่างหายไปนานครับจากไลฟ์สดกลุ่มปิดเรานะครับ เดินทางมาถึง อี พี เก้าสิบเอ็ด นะครับผมก็วันนี้ตื่นเต้นมากสนุกมากคือคิดถึงกลุ่มปิดแบบนี้มากนะครับผมก็อยากจะขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับผมที่เข้ามาซื้อบัตรจองตั๋วนะครับผมเข้ามาดูพวกเราค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกครับแล้วก็ขอบคุณทุกคำอวยพรนะครับผมที่ส่งกำลังใจอวยพรมาให้น้องเวฟย้อนหลังนะครับผมก็ Happy Birthday ตัวเองด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยากจะขอบคุณมาลัยจากนี่เลยครับผมพี่ปูเป้บ้านฮักตาอ้อนแล้วก็มาลัยจากบ้านฮักตาอ้อนนะครับขอบคุณแม่ๆทุกคนนะครับในบ้านฮักตาอ้อนแล้วก็ในเพจด้วยนะครับผมที่ส่งกำลังใจ support ตาอ้อนมาตลอดนะครับผมก็ มีอีกมากมายเลยที่น้องเวฟอาจจะพูดไม่หมดนะครับเพราะว่าเยอะมากเลยกำลังใจของเราแล้วก็แม่เพชรด้วยนะครับมีน้ำผึ้งแล้วก็มีพี่เฟิร์นให้มาสดร้อนๆเลยแล้วก็แม่หน่องนะครับผมที่อ่าเอาของมาให้หน้าเวทีนะครับผมก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับฝากทุกคนติดตามแล้วก็ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้พวกเราค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกด้วยนะครับ
สวัสดีครับน้องโตเกียวมิวสิกนะครับผมก็จบลงไปแล้วนะครับผมกับคุณปิด อี พี ที่เก้าสิบเอ็ดนะครับผมกับตอนที่มีชื่อว่าดังได้ก็ดับได้นะครับผมเป็นการกลับมาอีกครั้งของละครเวทีนะครับผมก็หวังหวังว่าพี่ๆแม่ๆทุกคนในไลฟ์สดจะชอบกันนะครับผมก็ก่อนอื่นเลยนะครับผมต้องขอขอบคุณนะครับบอสบิ๊กผู้ให้โอกาสในทุกๆอย่างนะครับผมแล้วก็ขอขอบคุณนะครับผมทีมงานเบื้องหน้าเบื้องหลังนะครับผมนักร้องแดนเซอร์ศิลปินทุกๆคนเลยนะครับผมที่มีส่วนร่วมในการอ่าน อี พี กลุ่มปิดครั้งนี้นะครับผมขอขอบคุณผู้ support จากทุกๆบ้านฮักเลยนะครับผมแล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยนะครับผมขอขอบคุณนะผมกำลังใจมาลัยนะครับจาก แม่โป๊นนะครับผมแล้วก็แม่แอนด้วยนะครับผมแล้วก็ขอขอบคุณกำลังใจมาลัยจากบ้านฮักจิระด้วยนะครับผมแล้วก็ขอขอบขอบคุณนะผมกำลังใจบัตรทุกใบหัวใจทุกดวงจากทุกๆคนในไลฟ์สดด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ อี พี ต่อไปนะครับขอบคุณนะครับ
สวัสดีค่ะ น้องหญิงแดนเซอร์นะคะ ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณบอสบิ๊กนะคะ ที่ให้โอกาสในตรงนี้นะคะ แล้วก็ขอบคุณ เอฟ ซี อ่าค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกนะคะ แล้วก็ขอบคุณแม่ๆพี่ๆในกลุ่มบ้านฮักนะคะ แล้วก็ขอบคุณแม่เปียก แล้วก็แม่หน่องนะคะ แล้วก็ต้องขอบคุณพี่ๆศิลปิน แล้วก็เบื้องหลังนักดนตรีนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับเออโตเกียวมิวสิกนะครับก็จบลงไปแล้วนะครับ อี พี ที่ เก้าสิบเอ็ด ดังได้ก็ดับได้นะครับก่อนอื่นเลยเออต้องขอบคุณบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับที่ให้โอกาสเออได้มายืนจุดนี้แล้วก็ได้โชว์ศักยภาพต่างๆได้ทำโชว์บอสด้วยนะครับต้องขอบคุณมากๆเลยครับแล้วก็ขอบคุณทีมงานโตเกียวมิวสิกทุกๆคนนะครับไม่ว่าจะเป็นศิลปินแดนเซอร์ทีมงานเบื้องหลังนักดนตรีตากล้องนะครับทุกๆคนเลยครับเออขอบคุณมากครับแล้วก็ขอบคุณผู้ support บ้านฮักทุกๆบ้านนะครับทั้งสองวันวันซ้อมแล้วก็วันนี้วันจริงนะครับแล้วก็นี่เลยขอบคุณกำลังใจจากบ้านฮักน้องออโอ๊ตนะครับขอบคุณพี่ๆทุกคนเลยนะครับขอบคุณกำลังใจจากพี่เหมยลี่ครับขอบคุณแม่ครูเกตครับแล้วก็ขอบคุณแม่หน่องครับขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้เออครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ น้องเฟื่องฟ้าโตเกียวมิวสิกนะคะสำหรับ อี พี นี้นะคะ อี พี ที่เก้าสิบเอ็ดนะคะน้องเฟื่องฟ้าก็ขอบคุณบอสบิ๊กมากๆนะคะ ที่ให้โอกาสน้องเฟื่องฟ้านะคะ แล้วก็ขอบคุณป้าทางน้องเฟื่องฟ้านะคะ แม่เปียกพี่เอิญพี่มินนี่นะคะ แล้วก็ขอบคุณแม่หน่องด้วยนะคะ
สวัสดีครับพี่กีเสด็จครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ อี พี ที่เก้าสิบเอ็ดนะครับ ที่บอสกับพี่นิกกี้ให้ ให้เป็นทั้งพี่กีเสดิร์ดแล้วก็ ร้องเพลงด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับแล้วขอบคุณบ้านฮักน้องวงด้วยนะครับขอบคุณที่จับแม่น้องนะครับขอบคุณมากครับ
สวัสดีค่ะคุณจูนีโตเกียวมิวสิกค่ะก่อนอื่นขอบคุณบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ค่ะขอบคุณบัตรทุกใบหัวใจทุกดวงใน อี พี เก้าสิบเอ็ดค่ะขอบคุณบ้านฮักคุณจูนี่ค่ะขอบคุณแม่จีนนะคะอ่าให้มาลัยจูนี่มาห้าร้อยบาทนะคะขอบคุณพี่อันหนึ่งร้อยบาทขอบคุณครูมดค่ะพี่กุ้งค่ะพี่เอ๋ค่ะขอบคุณแม่ครูเกตค่ะแล้วก็ขอบคุณอ่าแม่แม่มาลัยด้านด้านหน้าเวทีด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับเต้โตเกียวมิวสิกนะครับขอบคุณมาลัยจากบ้านฮักเต้าเต้เต้นะครับขอบคุณแม่จีพี่เข็มพี่พิมพ์แม่กุ้งครูแม่แจ๋วแล้วก็แม่กันด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับแล้วก็ขอบคุณอั่งเปาจากแม่หน่องนะครับขอบคุณมากๆนะครับ
สวัสดีค่ะหรือว่าโตเกียวมิวสิกค่ะ ขอบคุณมาลัยจากทางน้องว่านะคะ ขอบคุณแม่เล็ก แม่เปียก แม่เล็กต่างประเทศแล้วก็แม่เล็กสมุทรปราการ แล้วก็พี่กวางนะคะ แล้วก็พี่แอนนี่ ขอบคุณ ทิปหน้าเวทีจากแม่หน่องแม่เกตนะคะขอบคุณ support
สวัสดีครับเทนเทนโตเกียวมิวสิกครับ ขอบคุณพี่เฟิร์นกทมนะครับสำหรับดอกไม้น่ารักน่ารักแล้วก็คุณแม่น้องแล้วก็แม่กันนะครับ ที่ให้มาลัยพวงแรกของเทนนะครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ เมย่าโตเกียวมิวสิกนะคะ ก็ต้องขอบคุณบอสด้วยนะคะ ที่ให้เมย่าได้มาทำการแสดงใน อี พี นี้นะคะ แล้วก็ขอบคุณแม่แม่ เอฟ ซี จากด้อมบ้านฮักเก้าอีสานนะคะ ขอบคุณแม่เปียขอบคุณแม่ปอมแปมนะคะ แล้วก็ขอบคุณแม่หน่องด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องลูกเกดโตเกียวมิวสิกนะคะ ก็วันนี้ก็ขอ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 บคุณ เอฟ ซี ทุกคนพี่ๆแม่ๆนะคะ แล้วก็ขอบคุณมาลัยจากบ้านฮักไอเต้าตาติ๋มน้อยนะคะ แล้วก็ขอบคุณบอสขอบคุณทีมงานทุกคนเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ น้องแก้มโตเกียวมิวสิกนะคะ ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณบอสบิ๊กแล้วก็พี่ๆเบื้องหลังอาจารย์นักดนตรีทุกคนด้วยนะคะ แล้วก็แม่แม่ๆบ้านฮักน้องแก้มด้วยค่ะ แล้วก็ เอฟ ซี ทุกคนนะคะ ที่รักและเอ็นดูน้องแก้มขอบคุณมากๆค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องแบมบี้โตเกียวมิวสิกนะคะ ขอบคุณแม่น้อย ขอบคุณพี่ชัชยา ขอบคุณแม่หน่อง ขอบคุณบ้านฮักน้องแบมบี้ด้วยนะคะ และที่สำคัญเลยขอบคุณบอสบิ๊กนะคะ ขอบคุณค่ายเพลงโตเกียวที่ให้หนูมาเป็นส่วนร่วมในครั้งนี้ ขอบคุณมากๆค่ะ
ค่ะก็ขอบคุณแม่หน่องนะคะที่จาก หน้าเวทีนะคะ แล้วก็ขอบคุณแม่เปียกนะคะ ที่มาทางออนไลน์แต่หนูทำอะไรไม่ทัน แล้วก็อีกท่านหนึ่งไม่ประสงค์ออกนามนะคะ
สวัสดีค่ะเดยวฉายโตเกียวมิวสิกนะคะ ขอบคุณแม่แม่ๆบ้านฮักเดยวฉายทุกคนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแม่ต้อมแม่เปียกพี่โบแม่ครูแม่แจ๋วนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ แล้วก็ขอบแม่หน่อง
สวัสดีค่ะ น้องน้ำโตเกียวมิวสิกนะคะ ขอขอบคุณบ้านฮักดอกคูณนะคะ แม่โป๊ตแล้วก็แม่หน่องด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญขอบคุณบอสบิ๊กด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะปิงปองโตเกียวมิวสิกนะคะ ขอขอบคุณมาลัยจากบ้านฮักน้องปิงปองนะคะ แล้วก็มีเงินซองนะคะ จากแม่เปียก เอ้ย แม่
ไม่หน่องไม่หน่อง
แม่หน่องค่ะ ขอบคุณค่ะ
อืม สวัสดีครับคุณกีตาร์โตเกียวมิวสิกนะครับกีตาร์เองก็ต้องขอขอบพระคุณพลังใจจากทุกๆคนมากๆนะครับ ที่คอยส่งกำลังใจ แล้วก็ยังเชื่อมั่นในตัวกีตาร์คนนี้นะครับกีตาร์เองก็มีทุกๆคนครับถึงทำให้กีตาร์รู้สึกว่ากีตาร์มั่นใจในสิ่งที่กีตาร์กำลังทำอยู่ แล้วก็วันนี้มาลัยล้นหลามมากๆครับกีตาร์เองก็ต้องขอขอบพระคุณพลังความรักเหล่านี้นะครับ มันมันมันไม่ใช่แค่มาลัยครับ แต่มันคือความอบอุ่น แล้วก็ความใส่ใจที่ทุกคนมีให้ให้กันกับกีตาร์กีตาร์เองก็จะพยายามทำหน้าที่ของตัวเองให้ได้ดีที่สุดครับ ให้สมกับที่ทุกๆคนคอยสนับสนุนกีตาร์แล้วคอยจับตาดูกีตาร์ไว้นะครับกีตาร์จะทำให้ดีที่สุดครับขอบคุณครับ
แอะ สวัสดีครับพี่น้องขอบคุณหลายๆนะครับ คุณจินจังขอบคุณมาเลยน้ำใจทุกบาททุกสตางค์ที่ support นะครับบ่ว่าสิออกงานหรือว่าคุกปิดกระซามขอบคุณมาลัยบ้านคู่คุณจินจังก้องวายุด้วยนะครับ แล้วก็ขอบคุณมาลัยจากแม่คุณด้วยนะครับเจ็ดพันบาทพี่น้อง อัน เงินสดเบิร์ดกันเลยได้ซ้ำนี่นะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับแม่คุณ แล้วก็ขอบคุณมาลัยจาก มาลัยบ้านฮักคุณชินจังด้วยนะครับมาลัยบ้านฮักคุณชินจังขอบคุณทุกท่านที่ support นะครับ แล้วก็ขอบพระคุณมาลัยจากแม่บีมนะครับ มาลัยจากแม่บีม พี่ออมแล้วก็พี่จีจี้ด้วยนะครับ support ขาภาคไขวาน้ำแล้วก็ขอบคุณ แม่หนองขอนแก่นนะครับ <coughs> ขอบคุณหลายๆพี่น้อง เป็นกำลังใจกันแบบนี้ตลอดไปเด้อนะครับ แสดงดีบ่ดีกะฝากเป็นกำลังใจน้ำขอบคุณหลายๆครับ
สวัสดีครับ สวัสดีนะครับพี่น้องชาวโตเกียวมิวสิกครับ สวัสดีคุณแน็กกุรุโตเกียวมิวสิกครับ มื่อนี้ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับกลุ่มปิด อี พี ที่ เก้าสิบเอ็ด เนาะนะครับผมก็ขอบคุณมาลัยน้ำใจจากบ้านฮักคุณแน็กนะครับแม่ๆหลายๆท่านเลยนะครับอ่านสื่อกับผมสิบแล้วครับวันนี้นะครับขอบคุณร่วมกันแล้วกันครับทั้งบ้านเฟซแล้วก็บ้านไลน์นะครับผมขอบคุณหลายๆที่เมตตาดูแน็กเด้อครับขอบคุณซองอังเปานะครับจากแม่หน่องด้วยนะครับขอบคุณหลายๆครับขอบคุณช่อดอกไม้จากคุณโจอี้นะครับที่มอบช่อดอกไม้ให้แล้วก็ของขวัญจากพี่โจนะครับขอบคุณหลายๆด้วยครับขอบคุณทุกๆรางวัลน้ำใจทุกๆกำลังใจเลยครับที่เป็นกำลังใจผู้แดงนะครับเจอกันใหม่ อี พี ที่ เก้าสิบสอง นะครับผมขอบคุณครับ
ขออนุญาตปิดจบในรอบนี้นะคะ วันนี้ก็ขอขอบคุณมาลัยบ้านฮักนะคะวันนี้ก็ขอขอบคุณมาลัยบ้านฮักน้องซีแกมแฟมิลี่นะคะ แล้วก็ขอบคุณมาลัยจากบ้านพลังรักต้าประตูด้วยนะคะวันนี้ก็ สนุกมากๆเลยนะคะ แล้วก็เหลือจากของ เอฟ ซี อสมโคราชนะคะ แล้วก็ จากแม่มนแม่ฮักน้องซีแกมนะคะ วันนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ อี พี เก้าสิบเอ็ด ไว้เจอกัน อี พี เก้าสิบสอง นะจ๊ะซื้อบัตรกันด้วยนะ